หลายคนอยากฟังเรื่องของ Semiconductor นะเพราะฉะนั้นก็ผมพยายามตามเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ตามอย่างใกล้ชิดนะข่าวที่นำมารายงานเนี่ยก็เป็นข่าวที่สดใหม่นะแล้วก็ไม่ได้ข่าวค้างคืนนะไม่ได้เอาเรื่องเก่าๆมาเล่านะข่าวนี้ก็เพิ่งมาเองนะครับก็ จะสังเกตเห็นเพิ่งมาเมื่อวันศุกร์นะเมื่อคืนตอนแรกว่าจะเล่าเมื่อคืนแหละแต่ว่ามันอยู่ในตั้งวงเล่านะก็เล่าไม่ได้ขออนุญาตมาเล่าตอนเช้าแล้วกันนะครับพยายามจะอัปเดตให้เพื่อนๆตามทันเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์อยู่ตลอดนะครับล่าสุดเนี่ยจีนนะฮะ มีการรายงานนะของ Digitime นะว่า ได้เพิ่มการนำเข้านะฮะ ไม่ใช่เพิ่มการนำเข้าเพิ่มการพึ่งพาตัวเองนะครับ localizations for chip making equipment ย้ำว่า chip making equipment นะไม่ใช่ตัวชิปนะฮะไอตัว chip making equipment ในที่นี้ก็คือรวมไปถึงเครื่อง EDUV lithography เอาเป็นว่าเครื่องจักรทั้งหมดนะหรือเครื่องมือทั้งหมดที่ใช้ผลิตชิปเนี่ย จีนพยายามอย่างมากอย่างมากย้ำว่าอย่างมากที่จะพึ่งพาตนเองนะครับและล่าสุดเนี่ย การพึ่งพาของตนเองของจีนเนี่ยในรอบ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ พุ่งสูงขึ้นนะกว่านี่เห็นไหม localization rate พุ่งสูงขึ้นกว่า 40% แล้วโอ้หมายความว่า พึ่งพาตนเองได้ถึง 40% แล้วในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาน่าสนใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนชัดเจนแล้วนะว่าเร่งเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็อันไหนที่มันเป็น patent อันไหนที่มันเป็น copy เขาก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดแล้วก็พยายามจะ localize ตัวเองนะครับผลิตทุกอย่างให้มันอยู่ในจีนให้ได้หมดจะยิ่งดีนะครับนี่ขนาดจีนเร่งกันขนาดนี้แล้วนะ มันยังแค่ 40% เพื่อนๆลองคิดภาพ <laughs> มันยังเหลือกระจุกใหญ่ๆที่มันยังไงก็ยังไม่ได้นะครับก็อย่างเช่นเครื่อง DUV เนี่ยก็ยังจะต้องมีการนำเข้าเยอะอยู่นะครับหลายชิ้นส่วนนะก็อันนี้นอกเหนือจากพยายามจะทำชิปใหม่ของตัวเองแล้วด้วยยังต้องทำเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะซึ่งเป็นความท้าทายของจีนมากนะถึงจีนจะมีสรรพกำลังเยอะแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าการต้องทำเครื่อง lithography ใหม่ของตัวเองเนี่ย ถึงจะเป็นมหาอำนาจก็เหอะนะ มันก็เหนื่อยนะมันไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับเพราะ lithography เนี่ยปราบเซียนนะเป็นเครื่องจักรที่ได้ชื่อว่าทำยากที่สุดในโลกแล้วก๊อปยากที่สุดในโลกแล้วนะครับ แม้กระทั่งASML ผู้ซึ่งผลิตเครื่องไอตัว lithography เนี่ยคำถามก็คือว่า ASML สามารถทำได้ด้วยตัวเองไหมสำหรับไอตัว lithography machine คำตอบคือทำไม่ได้นะจริงๆ ASML เนี่ยได้รับความร่วมมือจากบริษัทที่อย่าง ZEISS เนี่ยผลิตเลนส์ให้ถ้าปราศจาก ZEISS เนี่ยคือคนที่ทำเลนส์ให้เนี่ย ASML ทำไปไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ASML เนี่ยก็ต้องมี partner นะที่ช่วยกันประคับประคองด้านนี้นะฮะแม้ทั้ง ASML เองก็ไม่ได้ว่าใหญ่ที่สุดนะเป็นแค่ คนที่เอาทุกอย่างมารวมกันเฉยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลนส์นะเรื่องของแมสนะ หน้ากากที่ต้องใช้ในการฉายแสงนะตัว lithography เนี่ยอันนี้ก็เป็น trick นะซึ่ง ASML ทำเองก็ไม่เป็นอีกจะต้อง จ้างข้างนอกทำนะฮะแล้วก็ ให้ partner ทำให้นะแล้ว partner เหล่านี้ก็จะเป็น key driver หรือเป็น คนที่มีส่วนสำคัญต่อ supply chain ของไอตัว ASML อย่างมากเลยนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าจีนจะทำเองเนี่ยไม่อยากจะพึ่ง ASML ส่งให้จีนไม่ได้ไง จีนต้องทำเองเนี่ยจีนต้องทำทั้ง site ต้องทำเลนส์เองต้องโหมันต้องทำทุกอย่างเองหมดอะนะซึ่ง ไม่หมูนะฮะต้องบอกเลยว่าไม่หมูนะอันนี้คือจุดหนึ่งที่ จีนอาจจะต้องพยายามก้าวข้ามให้ได้ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นความพยายามนะ localize rate เนี่ยพุ่งสูงกว่า 40%แล้ว นะฮะตามรายงานเนี่ยก็ดูจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ R&D นะฮะบริษัทต่างๆในจีนเนี่ยก็มีการเพิ่มอัตราส่วน R&D นะเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะครับ R&D ratio นะของ Advanced Micro Fabrication Equipment in China นะครับหรือ AMEC นะก็มีการเพิ่มงบ R&D นะครับสูงกว่า 13%นะฮะคุณเข้าใจก่อนนะว่า รายได้ revenue ทั้งหมดของบริษัทเท่าไหร่ แต่คุณเอาไปใส่ R&D R&D นี่มันคือแบบ มันพร้อมที่จะใส่แล้วมันไม่ได้กำไรอะไรนะฮะระยะสั้นมันไม่ได้กำไรอะไร แต่ว่าใส่แล้วมันอาจจะได้ผลตอบแทนในระยะยาวๆ บริษัทที่ใส่ R&D เกิน 10%เนี่ย ถือว่าเยอะมากแล้วนะ เยอะมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัท AMEC เนี่ยใส่ไป 13%นะแสดงว่าให้ความสำคัญกับ R&D สุดๆนะฮะบางบริษัทเนี่ยไม่ใส่เลย บางบริษัทใส่แค่ 2-3% 5%ด้วยซ้ำนี่ใส่ไป 13%นะซึ่งถือว่าเยอะนะฮะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็ใส่มาโดยตลอดนะครับ บริษัทNaura นะฮะเทคโนโลยีก็ใส่ไป 11%เช่นเดียวกันนะสำหรับ R&D ก็ ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเท่าไหร่นะฮะเราจะสังเกตเห็นทั้ง งบทั้ง R&D นะงบของงบการพัฒนาเทไม่อั้นนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความพยายามในการ localize เนี่ยกว่า 40%เนี่ยก็ ชัดเจนละว่าจีนจะเอาจริงนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับเรามาดูเรื่อง concern กันนิดนึงนะ อย่างไรก็ดีเนี่ยยังมีความกังวลเรื่องของ lithography เนี่ยฮะลองดูนะฮะ China นะ still rely on foreign technology regarding to lithography process นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยจีนก็ยังคงต้องพึ่งพา บริษัทต่างชาติอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น ASML หรือว่าหลาย ๆ ที่นะฮะ เรื่องของ equipment ต่าง ๆ นะ lithography process นะฮะ ซื้อตรงจาก ASML ไม่ได้นะ แต่ว่าไอ้พวก equipment เล็ก ๆ ชิ้นส่วนต่าง ๆ เนี่ยก็จีนต้องไปซื้อมาเพราะอันซื้อมาจากบริษัทเล็ก ๆ หรือเป็นซัพพลายเออร์ของ ASML อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะทำไอ้ตัว lithography ของตัวเองให้ได้นะครับ แล้วก็ การพึ่งพาใน part นี้เนี่ยยังสูงขึ้นยังสูงอยู่นะถึงประมาณ 60%ใช่ไหม approximately 60% 60%นะครับยังต้องพึ่งอยู่ lithography แล้วก็ยังฉีกตรงนี้ออกจาก ออกจากต่างชาติไม่ได้นะฮะก็เป็นความพยายามของจีนต่อไปที่จะต้องทำจุดนี้ให้ได้นะเพื่อนๆประมาณนี้ โอเค คุณจะเห็นเรื่องของตัวกราฟสีส้มนะที่เป็นกราฟ Max นะในช่วง 2023 ที่ผ่านมาคุณเห็นไหมว่าความพยายามของจีนพุ่งสูงแค่ไหน มันเห็นกราฟก็รู้นะ พุ่งปี๊ดขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ กว่า เยอะมากนะ เพื่อที่จะพยายามจะยืนได้ขาของตัวเองนะฮะนี่ให้ดู Chip Maker Equipment นะ Market R&D Ratio นะคุณจะดูว่า ชางชวนนะฮะชางชวนเนี่ยก็จะอันดับ1นะฮะใส่งบ R&D เยอะมากเลยนะครับอู่ฮั่นนี่ก็ใส่เยอะนะครับ Biotech นะฮะเยอะอยู่นะก็จะประมาณนี้นะ AMEC ก็อยู่ประมาณสักอันดับ 4นะนี่ใส่ไปประมาณ 13%นะ บริษัทอื่นใส่มากกว่านี้อีกนะฮะนี่ก็ใส่ไป 13%นี่ก็ติด top 5 แล้วนะ ก็นี่คือท่าทีล่าสุดนะครับจากฝั่งจีนที่พยายามจะพึ่งพาตนเองนะฮะพาไปดูที่สหรัฐนิดนึง นอกเหนือจากความพยายามของจีนเนี่ยที่จะพยายามพึ่งพาตนเองแล้วเนี่ยสหรัฐเองก็มีการขยับเขยื้อนเช่นเดียวกัน ขอบคุณคุณมาโยนะครับสำหรับ Super Chat นะ สหรัฐเนี่ยมีความพยายามที่จะสกัดกั้นจีนเพิ่มเติมนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการอัดฉีดเงินนะครับเขาเรียกว่า benefit fund นะครับประมาณ 52 billion นะครับให้กับ chip fund เขาเรียกว่า project chip funding ก็คือให้ผู้ผลิตชิปนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามที่จะออกกฎหมายต่างๆ เพื่อปกป้องนะฮะป้องกันเนี่ย to prevent China from benefit นะเพื่อป้องกันให้จีนเนี่ยไม่ได้ผลประโยชน์จากไอโครงการ chip funding อะไรเนี่ยของอเมริกาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ โดยกฎที่ว่าเนี่ยมีการออกมาชัดเจนบอกว่าใครก็ตามที่รับทุน funding นี้ไปนะฮะ 52 billion เนี่ยอเมริกาให้นะฮะเพื่อเอาไปพัฒนา process นะสร้างความแข็งแกร่งให้กับชาติอเมริกัน ให้เป็นผู้นำทางด้านชิปให้ได้อะประมาณนี้นะครับเทงบลงมา ใครที่รับไปแล้วเนี่ยมีข้อแม้นะฮะไม่ใช่ว่ารับไปแล้วก็อยากจะรับจะทำอะไรก็ทำนะฮะห้ามนะนี่ฮะห้ามไปลงทุนนี่ครับ funding เนี่ย invest expansion นะห้ามไปลงทุนเกี่ยวกับ semiconductor หรือว่า manufacturing นะครับใน foreign country concern นะฮะในประเทศที่มีความกังวลนะของสหรัฐอเมริกานะเขาใช้คำว่าประเทศที่มีความกังวลไอ้ประเทศที่มีความกังวลเนี่ยมันก็คิดไม่ยากมันคือใครอะนะก็คือเนี่ยแหละ China รัสเซียเนี่ย <laughs> นะจีนกับรัสเซียนี่เองนะฮะก็คือแถวบ้านเรียกก็คือห้ามไปจีนกับรัสเซียนะครับไปที่อื่นได้ห้ามไปจีนกับรัสเซียนะครับ and limited recipients นะฮะก็มีการ limit ตัว incentive fund ด้วยนะถ้าคุณไปต่างชาติคุณก็จะได้น้อยหน่อยอะไรประมาณนี้นะ from engaging joint research อันนี้ก็คือท่าทีล่าสุดนะ เล่นกันคนละดอก จีนพยายามจะสะสมกำลังนะสะสมเครื่องต่างๆ สร้างเครื่องตัวเอง สร้าง Ecosystem ตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ แล้วก็อัตรา localization เนี่ยโตขึ้น 40%นะ อย่างไรก็ดียังมี lithography ที่ยังเหนื่อยอยู่นะอีก 60%ซึ่งค่อนข้างหนัก อันนั้นต้องใช้เวลานะครับ ในขณะที่อเมริกาเนี่ยก็มีการอัดฉีดเงินเข้ามา 52 billion นะครับ ค่อนข้างเยอะนะ 52,000 ล้าน ไอ้เงินจำนวนเนี้ยไอ้52,000 ล้านเนี่ยที่อเมริกาอัดฉีดเข้ามาเนี่ยก็กลัวว่าจีนจะไปได้ผลประโยชน์อะไรอีก ก็มีการสกัดกั้นแล้วก็ตั้งกฎหมายเพื่อไม่ให้การลงทุนของบริษัทที่รับทุนไปเนี่ยไปลงทุนในจีน ไปลงทุนในรัสเซียนะครับ ก็เล่นกันคนละดอก 2 ดอกนะครับ ท่ามกลางการสู้รบปรบมือกันนะระหว่างทั้งฝั่งจีนแล้วก็ฝั่งอเมริกาเนี่ยก็หวยมันก็มาตกที่ใครไม่ทราบนะมาตกที่นี่แหละซัมซุงเนี่ยแหละ <laughs> หวยมันก็มาออกที่ซัมซุงนะฮะซัมซุงครับปรากฏว่า investment นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจีนเนี่ยก็ shrink shrink ในที่นี้ก็คือลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ by over 60% annually นะลดลงกว่า 60%เลยนะถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะก็หายไปเยอะนะครับการลงทุนในของทางของอะไรนะของซัมซุงในจีนเนี่ยก็ไม่เหลือนะลดลงไป 60%ซึ่งมีความกังวลหลายเรื่องนะเรื่องของ geopolitics นะแล้วก็ที่ไชน่ากับอะไรเนี่ยสู้กันนะฮะแล้วก็ไปส่งผลกระทบต่อการทำชิปด้วยนะครับของซัมซุงนะในเมื่อ investment ในจีนมันน้อยลง อันนี้ก็ จะทำให้ Product น้อยลงด้วยหรือเปล่านะฮะ สู้กัน 2 ยักษ์ใหญ่นะเกาหลีใต้ก็ ซัมซุงเนี่ยก็เหมือนจะได้รับผลกระทบด้วยนะดูกันอีกทีนึงครับว่าปราศจากตรงนี้ไปซัมซุงจะยังมีรายได้จุดอื่นเข้ามาเสริมหรือเปล่านะครับพาไปดูQualcomm นิดนึงครับ อันนี้คือผลเกี่ยวเนื่องเช่นเดียวกันนะจากการสู้รบปรบมือกันนะระหว่าง ยักษ์ใหญ่นะจีนกับอเมริกา แล้วก็พูดถึงเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับ เนื่องจากหัวเว่ย เปิดตัวไอ้ Mate 60 Pro มาล่าสุดเนี่ยนะฮะ Kirin 9000S เนี่ย มีความสามารถในการทำ 5G ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่สงสัยเหลือเกินนะว่าใช้เทคโนโลยีของ Qualcomm หรือเปล่า แอบก๊อป Qualcomm หรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะผมเข้าใจว่าน่าจะมีประเด็นตรงนี้อยู่นะเลยมีความกังวลตรงนี้อยู่นะเวลาคุณไปซื้อ Mate 60 Pro นะจากเมืองจีนมา แล้วคุณเอามาเปิดในไทยหรือเปิดนอกประเทศจีนเนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนี้มันยังเปิด 5G ไม่ได้ เพราะว่ามันยังมีประเด็นเรื่องของไอตัว part ที่เป็น 5G นะของ Qualcomm อะไรแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ที่เมืองจีนเลยเนี่ยรู้สึกว่า 5G ก็จะ enable ได้นะอันนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวเราดูสถานการณ์กันอีกทีนึงแล้วกัน แล้วก็ ทาง Qualcomm เนี่ยไม่รอช้านะครับก็คล้ายๆกับว่ารู้สึกว่ามันจะโดน ริดรอนสิทธิ์หรือว่าโดนคุกคามละจากฝั่งของหัวเว่ยอะไรเงี้ยที่เริ่มทำ 5G ของตัวเองแล้วนะปกติเนี่ยไอ้ Qualcomm เนี่ยแม้กระทั่ง Apple เนี่ยพยายามจะ replace Qualcomm นะไม่อยากมีปัญหากันนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยัง replace ไม่สำเร็จนะก็ยังต้องใช้ Qualcomm อยู่ แล้วก็ล่าสุดมีการเซ็นสัญญายาวไปถึง 2026 ก็ยังต้องใช้ต่อไปถึง 2026 เป็นอย่างน้อยนะจนกว่า Apple จะทำเองขึ้นมาได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังทำเองไม่ได้ งั้น Qualcomm ก็อยู่ในจุดสุ่มเสี่ยงที่ไม่อยากจะให้ใครเข้ามา เขาเรียกว่าตักไออู่ข้าวอู่น้ำของตัวเองออกไปนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการตอบโต้ทางจีนนะครับเพราะ Qualcomm เนี่ยเขาจะมีศูนย์วิจัยอยู่นะ2จุดนะที่ปักกิ่งกับที่เซี่ยงไฮ้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวลืออยู่นะแต่ว่าก็เป็นข่าวลือที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจะเป็นจริงแล้วนะฮะทาง Qualcomm เนี่ยมีข่าวลือว่าที่เซี่ยงไฮ้นะที่ซังไห่เนี่ยจะมีการไล่คนออกนะเป็นจำนวนมาก เนี่ย lay off mainly focus on wireless business นะฮะจะ lay off คนนะฮะศูนย์ research ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยจะให้คนออกให้หมดเลยนะไอตัวโดยเฉพาะยิ่งไอ wireless business research and development นะฮะมีการจ่ายเงินชดเชยนะฮะอันนี้เรียก compensation standard นะ N plus 4อันนี้ for regular employee แล้วก็มี N plus 7 ด้วยนะฮะสำหรับ senior employee นะครับสำหรับ อาวุโสหน่อยนะครับลูกจ้างอาวุโสเนี่ยก็จะเป็น N plus 7นะฮะแต่ภาพก็เห็นได้ชัดก็คือไม่เอาละนะไม่อยู่จีนละจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ Qualcomm ก็ lean คนอย่างรวดเร็วนะฮะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่า Qualcomm มีศูนย์ทั้งฝั่งปักกิ่งแล้วก็ฝั่ง เซี่ยงไฮ้นะประมาณนี้ พอดูกันต่อไปครับภาพมันก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะสู้กันไปสู้กันมาแล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อซัมซุงเริ่ม Qualcomm มีการขยับแล้วนะครับก็ ไปเรื่อยเลยนะฮะ ไหนๆก็พูดถึงหัวเว่ยแล้วนะเราพาไปดูหัวเว่ยนิดนึงนะในไทยนะก็หัวเว่ยล่าสุดเนี่ยก็มีการมาตั้งนะครับเราเรียกว่า Build AI Cloud นะฮะหัวเว่ย AI Cloud ก็จะมาตั้งศูนย์ Training Center ในไทยนะครับโดยคาดการณ์ว่าจะมีการ train คนเนี่ยสูงถึง 50,000 คนเลยทีเดียวนะครับ 50,000 skill personnel over 5 years นะฮะอันนี้ก็มีการออกมา ยอมรับนะครับแล้วก็ออกมาประกาศของรัฐมนตรี DES นะฮะของไทยเรานี่เองนะคุณประเสริฐจันทรรวงทอง ก็มีการออกมา พูดว่าโปรเจกต์นี้นะครับจะช่วยสร้างงานนะครับแล้วก็ train คนใหม่ๆขึ้นมาในอย่างน้อยอีก 50,000 คนนะในอีก 5 ปีข้างหน้านะอันนี้คุณประเสริฐบอกนะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ก็ดูกันอีกทีนึงแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะก็เป็นภาพที่ดีแหละแล้วก็ คุณประเสริฐนะก็มีการบอกว่าการมาของ Huawei AI ครั้งนี้เนี่ยก็จะดึงเอานักลงทุนเจ้าอื่นๆ ที่มองไทยอยู่นะแล้วก็เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะอันนี้คือจุดหนึ่งที่ คุณประเสริฐมอง